สวัสดีครับ ssc Watch Review กลับมาแล้วนะครับ วันนี้ก็มากับอีกหนึ่งยี่ห้อซึ่งไม่ค่อยคุ้นหูกันนักนะครับ ผมเรียกเขาว่า Jaquet Droz นะฮะ ผิดพลาดประการใดถ้าเพื่อนๆคิดว่าผมออกเสียงผิดก็ช่วย correct ผมมา ในคอมเมนต์ด้วยนะครับ นาฬิกา Jaquet Droz เป็นนาฬิกาชั้นสูงนะครับแล้วก็ ไม่ได้เป็นที่นิยมของตลาดมากนัก จึงทำให้เพื่อนๆอาจจะไม่คุ้นหูคุ้นตาเขาเท่าไหร่แต่จริงๆเขาเป็นนาฬิกาที่มีความ สวยงามแล้วก็มี หลากรุ่นที่ได้รับความนิยมจากสังคมชั้นสูงพอสมควรนะครับจะเป็นยังไงบ้างก็ติดตามชมกันครับ วันนี้มาในนาฬิกาที่อาจจะแปลกตาสำหรับเพื่อนๆอีกยี่ห้อหนึ่งนะฮะ ผมอ่านเขาว่า Jaquet Droz นะฮะไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะอ่านกันอย่างอื่นหรือเปล่านะฮะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะฮะ Jaquet Droz Grande Seconde Marine นะฮะเดือนนี้ นาฬิกา Jaquet Droz นี่ก็จะเป็นนาฬิกา ชั้นสูงอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับซึ่งเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นบ่อยนักนะครับซึ่งเนื่องจากว่าเป็นนาฬิกาชั้นสูงที่ไม่ได้เป็น หลักของตลาดนะฮะแต่อย่างที่ผมเคยพูดเสมอๆว่าการเสพนาฬิกาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเสพนาฬิกาที่มันเป็นยี่ห้อที่ได้รับ ความนิยมเสมอไปนะฮะดังนั้นตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะฮะของ ผู้ชื่นชอบนาฬิกานะฮะ Jaquet Droz เนี่ยเขาก็จะมีนาฬิกาอยู่หลากหลายนะครับหน้าปัด paint ลายนะฮะ เป็นตัวขึ้นชื่อของเขานะฮะส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์นะฮะ เอกลักษณ์ก็คือ เขาจะมาแปลกแหวกแนวกับชาวบ้านเขากล่าวคือ นาทีชั่วโมงนะฮะเป็นหน้าปัดเล็ก นะฮะ แต่มาเน้นที่เข็มวินาทีนะฮะเป็นหน้าปัดใหญ่นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าเป็น Grande Seconde Marine นะฮะ Chronometer เนี่ยนะฮะการที่เขาทำวินาทีให้มันดูใหญ่นะฮะอาจจะเป็น เพราะว่าพยายามจะเลียนแบบนาฬิกาเรือนะฮะในสมัยอดีตนะฮะซึ่งเขาเรียกว่านาฬิกา marine กันนะฮะเป็นนาฬิกาเรือนะฮะ ตั้งอยู่บน แผง ที่พวงมาลัยของทางกัปตันเรือนะฮะถ้าเพื่อนๆจะไปดูเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นอายประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้ก็มากับกลไก automatic นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าเป็นนาฬิกาที่มี ราคาค่าตัวสูงแล้วก็เป็นนาฬิกาที่ เน้นความหรูหรานะฮะดังนั้น แทบจะทุกตัวของเขาก็จะสร้างออกมาเป็น limited edition นะฮะตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะเป็น limited edition ผลิตที่ แปดสิบแปด เรือนนะครับ หน้าปัดเนี่ย นะเพื่อนๆจะเห็นว่าจะเป็นสีขาวนะแล้วก็ตัวเรือนจะเป็นตัว stainless steel นะฮะ แล้วก็ diameter เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบสาม มิลนะครับ การออกแบบก็จะเป็นลักษณะ อย่างที่ผมบอกนะฮะพยายามจะเลียนแบบไปทางนาฬิกาเรือในอดีต นะครับ กลไก automatic ก็ แอบแกะลายอย่างสวยงาม นะครับซึ่งแม้จะอยู่เบื้องหลังพลิกขึ้นมาดูก็รู้สึกว่าเขามีความสวยงามนะฮะ ชื่อแบรนด์อาจจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก ใน ตลาดผู้บริโภคทั่วไปนะฮะแต่สำหรับตลาดนาฬิกาชั้นสูงแล้ว Jaquet Droz ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรือนอีกหนึ่งยี่ห้อซึ่งได้รับความนิยมพอสมควร เป็นไงบ้างครับกับนาฬิกาที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมพูดอยู่สม่ำเสมอนะครับเราจะ นำนาฬิกาที่เป็นทางเลือกต่างๆนะฮะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอาจจะไม่ใช่ major brand หรือบางครั้งก็อาจจะเป็น major brand นั้นเราก็มาชมกันนะครับว่าตอนหน้าผมจะเอานาฬิกาอะไรมารีวิวก็เจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ